สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมมื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วเนาะคะในช่องช่างเต้านำโชคนะคะ
ครับผม ครับ ครับ
ค่ะ
ในคลิปนี้
ค่ะ
ของสายด่วนนะครับ
ใช่ค่ะ
การที่จริงว่าจะเอาตั้งแต่ต้องงวดแล้วแต่หากบ่ทันได้ว่างนะครับไปเที่ยวกับครอบครัวอยู่เนาะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
มื้อนี้ก็สิได้ โทรหาพี่เพิ่นคืนเนาะครับให้เพิ่นบอกว่าได้ต่องวดมาเป็นตัวใดนะครับวิ่งบนล่างเม็ดเดียวเนาะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะคลิปนี้จะเป็นคลิปต้องวัดกันนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะเข้ากับมาเบิ่งนำกันเลยเนาะค่ะจะได้เป็นตัวเลขตัวใดเนาะค่ะแต่ว่าในความมั่นใจนะคะมดคิดว่า
ครับ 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 ครับ
งวดนี้ต้องเข้าตัวตรงเนาะแอดมินเนาะ
ครับ
ค่ะเพราะว่าตัวเลขเพิ่นจะเข้าวิ่ง
ครับ
แล้วก็จับคู่วิ่งจับคู่จังซี่นะคะแต่ว่าเลขวิ่งนะมันเข้ามาสถิติบ่แม่นงวดที่7แล้วบ่เนาะ
ครับ ครับ ครับผม
เพราะว่างวดที่แล้วงวด
งวดนี้ก็เพิ่นได้ เอาลอตเตอรี่ไว้หลายใบแล้วเดะ
ใช่ค่ะเห็น
เป็นร้อยเลยว่าซั่นครับผม
ก็จะว่าเป็นปึกจั่งซี้เลยค่ะผู้ชมบ่รู้ว่าจะเป็นตัวเลขตัวใดเดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกันแต่ว่า
ครับ แล้วก็มันมีเลขน่าจับตามองอยู่คู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวสิเป็นตัวใดเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังนำกัน
ใช่เป็นปึกจั่งซี้ล่ะท่านผู้ชม
ครับผม ครับ
อาจจะบ่เป็นร้อยกว่าใบพู้นบ่นะคะ
ครับ
งวดที่แล้ว เพิ่นถูก09 เป็นปึกจั่งซี้ล่ะงวดนี้เพิ่นก็ซื้อมาแล้วตัวเดียวเป็นปึกจั่งซี้
ครับ ครับผม ครับ
จะเป็นตัวใดเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังนำกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับโทรมาสามสายไม่ได้รับเลยอยู่พัทยา
ไม่ได้รับเลยอยู่ต่างจังหวัดเพิ่งกลับมาบ้าน
ไปจังหวัดอะไรมามด Channel
ไปชลบุรีครับไปพัทยา
อ่ะ ไปชลบุรีค่ะไปพัทยาพาตากับยายไปพักผ่อน
โอ้ แล้วโอ้ยแล้วอ๋อไปเที่ยว
ครับ
นะ
ค่ะ
เออผมจะโทรบอกว่าไอ้เลขล่างวันนี้มัน7เลขบนมัน6นะ
เลขล่างอะไรนะคะ
7วิ่ง7
ล่างวิ่งเจ็ด
ล่าง
ครับผม
7
7แล้วก็แพง73
73ครับ
73 71
73 71ครับ
ครับผม2ตัวเองครับผม
ล่างสองตัว
ครับผม73 71ครับผม
ครับ วิ่งเจ็ดล่างเม็ดเดียวนะครับ
เม็ดเดียวครับผมบนวิ่ง6
ครับ บนวิ่งหกครับ
บนวิ่งหก
ครับผมแทงโอ้มี67 62
67กับ62
67กับ62 สองอย่างละ2ตัวครับผม
ครับ ครับผมก็คือบนล่างสองคู่
ค่ะ
ครับผม
นะครับ
2คู่ครับผม
ครับ
ค่ะพี่ได้เยอะไหมงวดที่แล้วอู้เสียดายเนาะ
ครับ
โอ้ยแล้วเสมอทุนแล้วถ้าเกิดเป็น264ผมได้ตัวเต็ง
ครับ
ได้ตัวเต็งเพราะ
ส่ง
อืม
ผมเล่นเน้น64ไง
ค่ะ
ครับ
แล้วผมเอา2
ค่ะ
5ตัวเดียวกันที่เคยพูดกับมดว่า2 5ตัวเดียวกันผมก็เลยเอา264 564
ครับ
ค่ะ
เกือบเข้าสามตัวตรงแล้วพี่
ผมก็เลยให้ 564ครับ
ค่ะพี่ ให้น้องมดมา564
ครับ
ครับผมแล้วก็425
ใช่ค่ะ
น่ะแล้วผมก็ถูกวิ่ง
ครับ
กำไรนิดเดียวผมไม่หนัก
ค่ะ
ครับ
ล่างไปเล่นล่างเยอะไง
ครับ
เล่นตัวเดียวโดดๆเลย46แล้วมา
อืม
FC ตามเยอะมาก
ได้
ค่ะ
ครับผม
FC ตามหาพี่กันระบากเลยนะน้องมดทำไม
ครับ
ครับ
ไม่เห็นสายด่วน
ครับผม
<laughs> เพราะว่า
ครับ
ผมโทร
ค่ะเพราะว่ามดเห็นพี่โทรมาอยู่ตอนนั้นเล่นน้ำอยู่ไงก็เลยไม่ได้โทรกลับ
ครับผม ครับผม
ใช่ค่ะก็เลยว่า
ครับ
ครับผม
อ๋อเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวค่อยโทรหาพี่
ครับผม
ค่ะ
แต่มันมี25 25ไอ้28ด้วยนะมด
ครับ
ข้างบนหรือข้างล่างคะ
ล่าง ทั้งล่างทั้งบนเลย28ตัวกัน
28ตัวกัน
กันบนล่าง 28นะคะ
ครับ
บนล่างใช่ กันบนล่าง28ไม่ต้องกลับนะ
28ตัวตรงเลยนะครับ
ตัวตรงเลยไม่ต้องกลับครับผม
ครับผม
บนล่างตัวกันนะ
ครับ
ค่ะเป็นชุดกันเนาะ
บนล่าง
ชุด3ตัวงวดนี้ต่องวดมีไหมครับ
เขาให้มา164
164
167
167
แต่164ผมไม่ชอบไง
ครับ
ผมเลยถ้าเกิดจะแทงก็แทงต้องแทง162
ครับ164 167 162
ครับผม
อ๋อเขาให้
ครับผม
ครับ
หนึ่งอยู่หลักร้อยเหรอพี่
ครับผมงวดนี้ให้1หลักร้อย
ครับ
เขาให้1หลักร้อย
ครับผม
ค่ะ
ครับผม
ก็คือเน้นๆแล้ว
ให้1 หลักร้อย
อันนี้คือต่องวดใช่ไหมคะพี่
นะครับ
ครับผมครับ
ค่ะแต่ว่ามดว่างวดนี้อ่ะของพี่จับคู่เข้าแน่เลย
ต่อตั้งวันนั้นแหละ
อืม
ครับ
ใช่ไหม
แต่เขาให้ผมมา5ตัวแต่ผมจับไม่เป็นอยากจะให้มดจับเอาอ่ะ
ครับ
ค่ะ
เขา
เลข
เลขล่างเขาให้มา5ตัวเหมือนกัน
ค่ะ
มันเป็นเลขติดใช่ไหมครับ
ใช่เลขติด
ค่ะ
มีอะไรบ้างครับ
มันเลขบนมันมี7 73 173
173
173
3แล้วก็6แล้วไอ้6แล้วมี6เพราะผมจับเป็น67ไง
ครับ
ค่ะ
ครับผม
1736เหรอคะบนน่ะ
ครับผม
มี
ใช่แล้วก็มี2กับ8มาตัวหนึ่งอ่ะตัวกัน
ครับ
อ๋อ1736
โอเคแล้วล่างนี้เลขติดเขาให้มาตัวไหนครับ
2กับ 8ตัวกัน เล ขติดตัวล่างก็ตะกี้บอกกับมดว่าเลขไอ้นั่นใช่ไหม ไอ้773ถูกไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
7371
ครับ
7371แล้วก็ไอ้ตัวกันก็28เนี่ยให้เลขมาแค่เนี้ย เอาให้เลขมาตอนนั้นนะเลขล่าง
อ๋อ ครับผม
ให้มา
อ๋อ
1 2 7 8
1278
หนึ่งสอง
ครับผมแล้วให้จับคู่เอา
ครับผมชอบ7337นะพี่วันนี้
ครับผม
ครับ
แต่เพื่อนผมมันเล่น73นะ
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
เล่นลอตเตอรี่เป็นตับเลย
โห
โอ
โอ้ยแล้วมัน้ถูกมันแทง4มันแทงไอ้นั่นน่ะต่อไอ้6966แล้วมันเอา6กับ0นี่ตัวเดียวกันกับ90 ตัวเดียวกันหมดเลยไงแต่
ครับ ครับผม
ค่ะ
ผมไม่ชอบไง ผมบอกแล้ว1กับ7มันไม่มีนะงวยแล้ว1 7 ไม่มี
ครับ
ค่ะ
พี่เล่นตัวไหนบ้างแล้วครับตอนนี้
ตอนนี้ผมเล่น73กับ71แล้วก็
อ๋อ
อืม
28ตัวกัน
ครับ
ค่ะ
เล่น3ชุดนะครับ
ครับผมวิ่ง7
ครับ
วิ่ง7 ล่าง
อ๋อ
ครับผม
ค่ะ
บนวิ่ง6
บนวิ่งหกนะคะ
ครับผมวิ่งไปก่อนแล้วไอ้
ส่วนข้างล่างวิ่งเจ็ด
ครับ
โต๊ะแตงนะผมก็เล่นตัวนั้นนะผมแทง173
ครับผม
กับ 167
อ๋อ
ครับ
173กับ167ใช่ไหมอันนี้คือส่วนตัวพี่เนาะ
ครับผม ใช่แล้วผมว่าเอา1ใส่1 1ใส่ไอ้228ไปด้วยไง 128
ครับ
อ๋ออันนี้คือส่วนตัวพี่เนาะ
ใช่ครับผม
ครับผม
ครับแต่รถราชินีมันง่วยแล้วมันวิ่งรถราชินีไปอุบลมัน 902
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันเลยดัง902อ่ะ902
ค่ะ อ๋อมันก็
แต่เพื่อนมันเล่น9009แล้วก็9669แล้วก็46ง่วยแล้วมันเล่นแบบเนี้ย
อ๋อค่ะ
แล้วก็ 26
ค่ะแต่ว่างวดนี้พี่เขาเล่น73ใช่ไหมคะ
73ตัวเดียวตัวเดียวแล้วก็771
73 แล้วก็71นะคะ
เท่ากัน 73กับ71เท่ากันแล้วก็28ตัวกัน
ค่ะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณสำหรับแนวทางนะคะพี่
ครับผมครับผม
ครับขอบคุณนะครับสำหรับแนวทางครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับครับ
ครับ
ค่ะค่ะท่านผู้ชมสายด่วนเพิ่นกะบอกมาแล้วเนาะค่ะสำหรับงวดนี้นะคะท่านผู้ชมนะคะ
ครับผมครับ ครับผม
ก็คือจังว่างวดที่แล้วนะคะน้องมดกะบ่มั่นใจนะคะท่านผู้ชมก็ฟันธงให้ FC บ่ได้
อืม
เพราะว่าตามสถิติมันเข้าตัวเลขจับคู่นะมันเข้างวดเว้นงวดนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะแต่ว่างวดนี้คิดว่าน่าจะเข้าโตจับคู่นะคะแต่ว่า
ครับ น่าจะเข้าตัวตรงความล่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าตัวเลขนะเลขวิ่งเพิ่นบ่หลุดอยู่แล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะเพิ่นกาย6มาแต่ว่ามันเอา6มันผันไปอยู่หลักร้อยนะคะท่านผู้ชมนะคะ
ครับ ครับ อืม แต่ว่าเพิ่นก็ให้42มาถือแต่ว่า
ใช่ค่ะแต่ว่า
ครับมันเป็น3ตัว
เพิ่นให้มาหา 42 แต่ว่ามันออกมา 642เพราะว่าเราบ่ได้มีความคิดว่าที่แบบตัวเลขอะ
ครับ เพิ่นให้มาหา 42 ครับ ครับ
6มันจะไปอยู่หลักร้อยไงท่านผู้ชมนะคะ
เพิ่นให้มาในโค้งสุดท้ายนะครับ 542ครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วแต่ว่าตัวพี่เพิ่นน่ะก็ได้อยู่นะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะคันเราบ่ถูก
ครับ
พี่เพิ่นก็บ่ถือคือกันเพราะว่าเพิ่นก็เสี่ยงดวงคือกันนะคะท่านผู้ชมนะคะเนาะค่ะแต่ว่าพี่เพิ่นก็ได้ดึงทุนคืนได้นะคะท่านผู้ชมเนาะ
อืม เพิ่นก็เล่นตามที่เพิ่นได้มาล่ะ
เพราะว่าเพิ่นเล่น ใช่ค่ะเพราะว่าเพิ่นก็เล่นเลขวิ่งนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะส่วนมากนะก็คือวิ่งมันบ่หลุดอยู่แล้วนะคะสำหรับตัวเลขของสายด่วนนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะ
ครับ ครับ
FC ขอเข้ามาหลายแฮงนะคะมื้อนี้ก็ได้มาแล้วเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ
ที่จริงน่าจะได้ตั้งแต่ต้องงวดแหละแต่ว่าห้องยังบ่ทันได้ว่างนะครับมื้อนี้ก็ได้มาแล้วนะครับทั้งบนทั้งล่างแล้วก็เลขวิ่งที่
ค่ะ
FC รอคอยนะครับแล้วก็จับคู่ให้เน้นๆบนล่างแค่2คู่เองนะครับรวมในชุดนี่ก็สิมีแค่4ชุดนะครับ3ตัวตรงพี่เพิ่นให้มานี่
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็มีแค่ 3ชุดแต่ว่าเพิ่นก็
ครับ ครับผมมันเป็นเลขที่อวยเอานะครับ
เอาไป เพิ่นก็เอาไปประจับเพิ่นบ่มักเพิ่นก็ไปจับเอาใหม่จังซี่นะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะแต่ว่าก็เจ้าก็ให้มาเป็นตัวนี้แต่ว่าเพิ่นบ่มักเพิ่นก็ไปจับอวยเอาใหม่จังซี่นะคะท่านผู้ชมเพราะว่าเพิ่นให้เลขติดบนติดล่างมานำคือแบบเพิ่นเอามาจับเอาเองต่างหากจังซี่ก็มีนะ
ครับ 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 งวดนี้ ครับ ครับ งวดนี้พิเศษคือว่าเพิ่นให้เลขติดมานำแล้วให้ท่านผู้ชมนี่ไปพิจารณาเอาไปจับเอาครับว่ามักตัวใดก็จับเอาเนาะครับ
ค่ะ ไปจับเอานะคะ ค่ะแต่ว่าคันถามถึงความจับเนี่ยที่เพิ่นจับมาให้นะมันก็มีความแม่นยำอยู่แล้วนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับผู้ใดที่งบน้อยนะคะเนาะตัวเลขมันก็แม่นยำอยู่แล้วก็คือจังน้องมดบอกว่างวดที่แล้วมดบ่ฟันธงให้ว่าตัวเลขที่จับคู่มันจะถือเพราะว่ามันเป็นเขางวดเว้นงวดเขางวดเว้นงวดเพราะว่าแบบมดกับเบิ่งสถิติของตัวเลขมันอยู่แล้วไงคะท่านผู้ชมงวดที่แล้วมาถึงฟันให้ว่าเลขวิ่งนะยังอยู่แต่ว่าตัวจับคู่บ่รู้ว่าอยู่หรือเปล่านะคะในงวดที่แล้วนะคะแต่ว่างวดนี้นะคะมดก็มีความมั่นใจว่าต้องเเขาตัวจับคู่นะถ้าเดินตามสถิติมานะจะต้องเขาตัวจับคู่เนาะท่านผู้ชมและที่สำคัญตัวเลขที่น่าจับตาก็คือ28เด้อ
ครับ อืม ครับ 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 ครับเลขกัน
เพราะว่ามันมาเขาเลขกันนะคะท่านผู้ชมนะคะเพราะว่าสถิติที่เขาเบิ่งย้อนหลังมาเนี่ย
ครับ ครับ
เลขกันเขาบ่อยเขาดูที่สุดงวดนั้นกัน58เนาะออก 58ตรงๆใช่
ครับ งวดนั้นกัน58เพิ่นให้มาในโค้งสุดท้ายนะครับเป็นตัวกันตัวเดียวเลยคือจังงวดนี้ละเพิ่นกันมาให้28นะครับตัวนี้ก็เป็นเลขที่แปลกหมู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บ่มีในเลขติดแต่ว่ามี ในเลขติดล่าง
ค่ะ
ครับ1278นี่
ค่ะแต่ว่างวดที่ออก67นะท่านผู้ชมจำได้ไหมชุด67ก็เป็นชุดกันนะคะชุด58ก็เป็นชุดกันเนาะค่ะท่านผู้ชมอันนี้คือสถิติเก่านะคะโมเมนต์อยู่ในตัวเด่นเด้ตัวเลขที่ออกคือตัวที่กันนะคะท่านผู้ชมเนาะจับทางให้ดีนะคะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่ามันจะได้
ครับ ครับ ครับ
งดลดต้นทุนเฮานะคะท่านผู้ชมเอาค่ะเดี๋ยวเฮามาเบิ่งตัวเลขนำกันเลยนะคะว่ามีตัวใดแน่
ครับ ครับ ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นตัวเลขของสายด่วนปิดลับนะครับงวดวันที่16พฤษภาคม2565นะครับ เฮามาเบิ่งเลขวิ่งบนล่างครับครับผมเลขวิ่งเนาะครับ
บน
เพิ่นวิ่งบนมาที่6นะครับจับคู่ให้ มี67กับ62ครับ วิ่งล่างครับมี7ครับท่านผู้ชมเม็ดเดียวนะครับจับคู่ให้มี2คู่ครับมี73กับ71นะครับกันบนล่างที่28ตัวนี้จับตาไว้ให้ดีนะครับเพราะว่างวด67ก็เข้าตัวกันงวด58ก็เข้าตัวกัน นะครับ ตัวนี้เป็นครับผม
น่าจับตาแห้งนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
สำหรับตัวเลขของ28นะคะท่านผู้ชมค่ะ
ครับผม
แต่ว่าชุด3ตัวนะคะ ก็มี162 164 167นะคะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ ครับผม
ก็คืองวดนี้นะคะพิเศษเพิ่นให้มาเลขติดเนาะ
ครับ
1736นี่คือติดบนส่วนข้างล่างนี่1278นะคะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าที่จริงนะเฮาว่าต้องจับเองก็ได้นะคะเพราะว่าที่เพิ่นจับมาให้มันก็มีความแม่นยำอยู่แล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะอันนี้ก็ให้ท่านผู้ชมมาเบิ่งเป็นแนวทางซื่อๆนะคะแต่ว่าส่วนตัวของพี่สายด่วนเพิ่นนะคะเพิ่นเล่นตามนี้เนาะค่ะ173
ครับ ครับผม
167แล้วก็128เพราะว่าพี่เพิ่นว่า1อาจจะอยู่หลักร้อยนะคะก็คือคันเอา1มาใส่ก็จะเป็น128เลยนะคะท่านผู้ชมนะคะค่ะอันนี้ก็เป็นแนวทางของสายด่วนนะคะงวดวันที่16นะคะพฤษภาคม2565นะคะผู้ใดมักก็ตามเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะสำหรับแนวทางของสายด่วนนะคะแต่ว่าคิดว่างวดนี้นะคะน่าจะเข้าที่ตัวตรงนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าที่น่าจับตามากที่สุดก็คือ28นะคะท่านผู้ชมนะคะ
ครับ ครับ ครับผม ครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะทีมงานเฮากับสิขอตัวลาท่านผู้ชมไปแล้วเนาะค่ะเนาะ
ครับผม ครับก็ให้ FC แคปหน้าจอไว้พิจารณาเป็นแนวทางนะครับสำหรับเลขสายด่วน FC หลายท่านตามเข้ามาหลายนะครับ
ค่ะ
ในคลิปนี้ก็ให้ FC ทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆไปน้ำกันนะครับในงวดวันที่16พฤษภาคม2565นะครับ ครับผมมื้อนี้หมดมัด Channel กับช่างเต่านำโชคขอตัวลาไปแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ